ฟรานเชสโก บัญญาญ่าลั่น ผมยอมล้มตอนต่อสู้เพื่อแต้ม ดีกว่าล้มเพราะอยู่ท้ายแถว เปโดร อคอสตาชี้ สนามนี้คือฝันร้ายของผมกับ เค ที เอ็ม อเล็ก มาเกซยอมรับ ผมบอกกับตัวเองก่อนแข่งว่า วันนี้จะขี่ให้เต็มร้อยทุกโค้ง กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับผมกับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อพี่ๆกันอย่างเป็นประจำ ก่อนไปรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับ อยู่กับผม เก้าสิบสี่ Gaming หากเพื่อนๆกำลังเบื่อโฆษณากวนใจ ผมขอแนะนำนี่เลยครับผมบริการ ยูทูบ พรีเมี่ยม จาก Doggypm ที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น หรือจะดูกันแบบยาวๆแบบรายเดือน ก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้า บาท และพิเศษสุดๆครับสำหรับใครที่อยากดูแบบยาวๆ สอง ปี ก็แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่อยากจะบอกว่าโปรนี้จำกัดเพียงวันละ สิบ คนเท่านั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อไปได้เลยครับที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก เก้าสิบสี่ Gaming เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษทันที ซื้อเหอะซื้อครับผมเขาจะได้จ้างผมต่อ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับผม ฟรานเชสโก บัญญาญ่าลั่น ผมยอมล้มตอนต่อสู้เพื่อแต้ม ดีกว่าล้มเพราะอยู่ท้ายแถว ฟรานเชสโก บัญญาญ่าครับผมนักบิดจากทีม ducati เจ้าของแชมป์โลกสองสมัยครับผมเผยว่าเขาขี่แบบเต็มสุดขีดครับมากกว่าตอนที่คว้าชัยที่โมเตกิก่อนพลาดล้มจากอันดับที่สิบสองในศึกโมโตจีพีสนามออสเตรเลียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากยังคงถูกหลอกหลอนด้วยผลงานจบอันดับสุดท้ายใน sprint race ที่มันดาลิก้าครับ และก็ต้องดิ้นรนสุดแรงใน race วันเสาร์ที่ฟิลิปไอแลนด์ ซึ่งจบเหนือแค่เพื่อนร่วมทีมชั่วคราวอย่างมิคาเลเปียโรเพียงคนเดียว บัญญาญ่าจึงตั้งใจแน่วแน่ครับว่าจะไม่มีทางให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีก ซึ่งบัญญาญ่าครับผมถึงกับบอกว่า ผมยอมล้มตอนต่อสู้เพื่อแต้ม ดีกว่าล้มเพราะอยู่ท้ายแถว ในช่วง warm up เช้าวันอาทิตย์ครับ รถ ducati ของเขามีการสั่นสะเทือนรุนแรงจนถึงขั้นต้องจอดทั้งสองคัน หลังทีมเลือกใช้การ setup ที่สุดโต่ง ซึ่งยิ่งทำให้ปัญหาแย่ลงขึ้นไปอีกครับ ducati จึงตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางการ setup ใหม่ทั้งหมด และนั่นช่วยให้บัญญาญ่าครับผมพบกับรถที่นิ่งและก็ควบคุมได้ดีขึ้นสำหรับการแข่งขันในรอบ full race ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ โดยบัญญาญ่าครับผมเผยว่า พูดตามตรงเลยครับผม มันดีกว่าเมื่อวานจริงๆครับโชคดีที่ตอนเช้าเราลองอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่ work เลย และพอเปลี่ยนไปทางตรงกันข้ามครับผมรถมันก็นิ่งขึ้นมาก ถึงแม้จะขี่ได้ยากขึ้นเพราะว่ารถมันหนักกว่าเดิม แต่มันก็ยังดีกว่าครับ ผมบังคับมันได้มากขึ้น ขี่ได้เร็วกว่ากลุ่มหน้าหลายคนครับ และกำลังไล่กลับมาได้ ผมแค่ต้องใช้เวลาสัก สองสาม รอบแรกเพื่อทำความเข้าใจกับมัน รถขี่ได้ยากมากจริงๆครับ แต่มันก็ดีขึ้นจริงๆ บัญญาญ่าเริ่มขยับตำแหน่งขึ้นมาจนถึงอันดับที่ สิบสอง ครับ พร้อมทำเวลาต่อรอบเร็วที่สุดเป็นอันดับที่ สิบ ของ race ซึ่งช้ากว่าผู้นำเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่ วินาทีเท่านั้น ก่อนพลาดล้มลงไปในขณะที่เหลืออีกเพียงแค่ สี่ รอบสุดท้ายครับ ซึ่งบัญญาญ่าก็ผมบอกว่า ผมยอมรับกับการล้มครั้งนี้ได้ครับ เพราะว่าผมบอกกับตัวเองไว้แล้วว่าผมจะไม่จบอันดับสุดท้ายอีก วันนี้ผมขี่เต็มที่จริงๆครับ ผมยอมรับได้ว่ามีโอกาสล้มครับ และสุดท้ายมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆจริงๆแล้ว top สิบ มันเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับผม แต่โชคร้ายครับผมที่ผมเสียหลักไปก่อนครับ เพราะว่ารถท้ายมันสไลด์ครับผมกลับมาจนทำให้เสียการควบคุม ใน race เดียวกันครับผมฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอครับจากทีม วี อาร์ สี่สิบหก ที่ใช้รถ Ducati จี พี ยี่สิบห้า รุ่นเดียวกันกับฟรานเชสโกบัญญาญาสามารถโชว์ฟอร์มสุดยอดครับผมคว้าอันดับที่ สอง ตามหลังผู้ชนะหน้าใหม่อย่างราอูฟ เฟอร์นันเดสจากอาพิเลีย ซึ่งขณะที่มิคาเลเปียโรครับผมนักบิดทดสอบของ ducati จบในอันดับที่ สิบแปด และก็เป็นคนสุดท้ายด้วยล่ะครับผมแต่ที่น่าสนใจว่าดิจีอันดันโตนิโอครับผมสามารถทำเวลาต่อรอบดีที่สุดของ race ได้เร็วกว่าบัญญาญ่าเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีเท่านั้น สำหรับสนามถัดไปที่เซปังครับผม เปียโรยังคงลงแข่งคู่กับบัญญาญ่าเนื่องจากมาร์ค มาร์เกซยังไม่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ครับที่เกิดขึ้นที่สนามบาดาลิก้าที่ผ่านมา ซึ่งเปียโรก็ผมบอกว่า เราลอง setup ใหม่ซึ่งก็มีผลดีขึ้นระดับหนึ่งครับผม ผมไม่ได้ขี่แบบฝืนมากครับ เพราะว่าเป้าหมายคือจบ race ในสภาพที่ดี นี่คือการซ้อมที่ดีสำหรับเซปังครับ ซึ่งเป็นสนามที่ผมคุ้นเคย เพราะเราทดสอบที่นั่นทุกปีก่อนเปิดฤดูกาล ถึงแม้อากาศจะร้อนกว่าปกติ แต่เราก็จะพยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก็ลดช่องว่างให้ได้มากที่สุดครับ ข่าวต่อมาครับ เปโดร คอสตาชี้ สนามนี้คือฝันร้ายของผมกับ เค ที เอ็ม เปโดร คอสตาครับผมดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากทีม เค ที เอ็ม ครับ ยอมรับสุดเซ็งหลังจบศึก MotoGP สนามออสเตรเลียด้วยอันดับที่ ห้า พร้อมระเบิดความผิดหวังว่านี่คือสนามที่แย่ที่สุดในปฏิทินสำหรับผมและรถ เค ที เอ็ม หลังจากขี่ได้เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพทั้งหมดและยางหลังพังจนเป็นรู อคอสตาครับผมซึ่งทำผลงานยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ เค ที เอ็ม อัปเดตตัวรถหลังพักฤดูกาลครับคว้าอันดับที่ สอง ในสนามอินโดนีเซีย และจบอันดับที่ สาม ใน sprint race ที่ฟิลิปไอแลนด์ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับผมในการลุ้นโพเดียมอีกครั้ง หลังคู่แข่งตัวหลักหลายคนหายไปจากรายการนี้ ใน race หลักครับผมอคอสตาขึ้นไปถึงกลุ่มนำในช่วงต้นครับ แต่จบลงด้วยอันดับที่ ห้า ตามหลังผู้ชนะกว่า เจ็ดจุดเก้า วินาที ซึ่งเจ้าตัวกับผมเผยภายหลังกับ ที เอ็น ที Sport ครับว่า มันคือ race ที่ยากสุดๆครับผม เพราะผมขี่ได้เพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพทั้งหมด แถมยางยังพังจนเป็นรูครับ จัดการอะไรไม่ได้เลย มันคือสถานการณ์ที่โหดสุดๆจริงๆครับ แต่เราต้องเดินหน้าต่อไปครับผม เพราะนั่นคือหนทางเดียว แม้จะยังไม่ถึงเป้าหมายครับผมแต่อคอสตาเชื่อว่าเขาและ เค ที เอ็ม กำลังเข้าใกล้ชัยชนะแบบเต็มที่ครับ โดยอคอสตาครับผมทิ้งท้ายว่า ผมคิดว่าเรากำลังเข้าใกล้ชัยชนะไปทุกทีครับผม แต่ต้องรอเวลาที่เหมาะสมครับ ผมรู้ตั้งแต่ก่อนมาที่นี่แล้วว่าสนามนี้จะยากสำหรับเราครับ มันคือสนามที่แย่ที่สุดในปฏิทินทั้งสำหรับผมและก็ตัวรถ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ เราหวังว่าต่อจากนี้จะมีสนามที่เหมาะสมกับเรามากขึ้น ทั้งเซปัง โปรตุเกส และก็บาเลนเซีย เราจะพยายามปรับปรุงต่อไปครับ เพราะมันยากมากจริงๆครับ ที่จะขี่ในสภาพแบบนี้ ขณะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างแบรดบินเดอร์ครับทำเวลาได้ตามหลังอคอสตากว่า สี่ วินาที ซึ่งจบในอันดับที่ แปด จากผลงานในสนามนี้ครับผมทำให้ทีม เค ที เอ็ม ครับตามหลังอาพิเลียเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ด คะแนน ในศึกชิงอันดับที่ สอง ของตารางคะแนนผู้ผลิต หลังอาพิเลียกวาดชัยชนะทั้ง sprint race และก็ race หลักที่ฟิลิปไอแลนด์ ข่าวต่อมาครับอเล็กมาเกสยอมรับผมบอกกับตัวเองก่อนแข่งว่าวันนี้จะขี่ให้เต็มร้อยทุกโค้งอเล็กมาเกสกับผมนักบิดจากทีม บี เค แปด Gresini Racing กับผมเผยว่าเขารู้สึกสงบในใจครับแล้วก็พอใจกับผลงานแม้จะหล่นจากอันดับที่สองมาจบในอันดับที่สี่ในช่วงท้าย race โมโตจีพี สนามออสเตรเลียที่ฟิลิปไอแลนด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอเล็กมาเกสกับผมตัดสินใจเล่นไพ่เสี่ยงครับด้วยการเปิดเกมรุกแบบเต็มพิกัดตั้งแต่ต้น race โดยไม่ห่วงยางหลังซึ่งในที่สุดครับผมก็ต้องจ่ายเป็นราคาหนักครับผมในช่วงท้ายแต่เจ้าตัวไม่มีความเสียใจแม้แต่น้อยซึ่งอเล็กมาเกสกับผมบอกว่า ผมบอกกับตัวเองก่อนแข่งแล้วครับว่าวันนี้จะขี่ให้เต็มร้อยในทุกโค้งครับทุกจังหวะและไม่พยายาม save ยางครับผมจะบิดให้สุดและผมก็สนุกกับมันมากครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดครับตอนท้ายครับผมเมื่อเริ่มเจอปัญหายางครับผมก็บอกกับตัวเองว่าโอเค วันนี้เราเล่นไพ่เสี่ยงไปแล้วการจบในอันดับที่สี่ถือว่าดีมากครับมันคือ race ที่ยอดเยี่ยมจริงๆผลการแข่งขันของอเล็กมาเกสนี้เกิดขึ้นพร้อมกับที่ฟรานเชสโกบัญญาญ่าพลาดล้มจนร่วงจากอันดับที่สามในตารางคะแนนครับทำให้อเล็กมาเกสขยับเข้าใกล้การสร้างประวัติศาสตร์พี่น้องมาเกสที่อาจจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์และก็รองแชมป์โลกคนละตำแหน่งโดยอเล็กมาเกสกับผมบอกว่า สุดสัปดาห์นี้ครับผมสำคัญมากครับสำหรับการลุ้นอันดับที่สองในตารางแชมเปี้ยนชิพมันไม่ง่ายเลยครับผมที่จะขี่ในสภาพสนามแบบนี้เมื่อคุณต้องมีอะไรให้เดิมพันครับ เราจะไปที่มาเลเซียด้วยความมั่นใจครับผมเพราะว่าผมชอบสนามเซปังมากและเราก็จะพยายามปิดจ็อบอันดับที่สองให้ได้โดยไม่กดดันตัวเองเพราะว่ายังเหลืออีกตั้งสามสนามให้แข่งครับ ขณะนี้ครับผมอเล็กมาเกสนำหน้ามาโคเบซิกี้อยู่เก้าสิบเจ็ดคะแนนครับแล้วก็มีแต้มเหนือบัญญาย่าอยู่หนึ่งร้อยห้าคะแนนโดยเหลือคะแนนรวมให้เก็บอีกเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแต้มครับหากคู่แข่งจะคว้าแชมป์ทั้งหก race ที่เหลือทั้งหมดซึ่งมันแทบเป็นไปไม่ได้ครับโดยอเล็กมาเกสกับผมพูดถึงเรื่องนี้ครับว่า เราต้องไปที่เซปังด้วยทัศนคติเดิมครับผมใจเย็นแล้วก็ทำงานให้ดีที่สุดครับผมรู้ว่าผมทุ่มเทเต็มร้อยแล้วในวันนี้ไม่มีอะไรจะต้องเสียใจอีกครับผมสงบในใจจริงๆสนามเซปังเหมือนกับที่คาตาลุญญาครับผมผมมีความมั่นใจสูงมากครับผมรู้ว่าถ้าเราทำงานอย่างถูกทางเราจะเร็วแน่นอนแค่ไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งทำงานให้เต็มที่ครับผมแล้วก็มาดูกันครับว่าวันอาทิตย์จะจบตรงไหน ส่วนทางด้านของมาร์ค มาร์เกซครับผมพี่ชายของอเล็ก มาร์เกซซึ่งคว้าแชมป์โลกไปแล้วตั้งแต่สนามโมเตกิครับจะยังคงพลาดการแข่งขันที่มาเลเซียต่อเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ ส่วนเพื่อนร่วมทีมของอเล็ก มาร์เกซอย่างเฟมิน อดีแกครับผมเจ้าของแชมป์สนามมาเดลิก้าต้องออกจากการแข่งขันหลังจากเครื่องยนต์มีปัญหาทางเทคนิคขณะรั้งอันดับที่เจ็ดโดยอเดแกครับผมได้บอกว่า เรามีปัญหาทางเทคนิคกลาง race ครับผมเสียดายมากครับเพราะว่าทุกอย่างกำลังไปได้ดีเราขี่ได้เร็วพอๆกับกลุ่มหน้าแต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับผมตอนนี้เรามุ่งหน้าไปที่มาเลเซียด้วยความมั่นใจเพราะเรารู้ว่าเรามีความเร็วพอที่จะต่อสู้ได้ ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนพี่กันอย่างเป็นประจำครับผมสุดท้ายนี้ก็ผมก็ขอฝากเพื่อนพี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้สี่เกมมิ่งกันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ